เสี่ยงตายเกือบถึงชีวิตเลยในเรื่องของการเสริมหน้าอก
เลือดอะค่ะทะลักออกทางแผลราวนมถ้าไปโรงพยาบาลช้าอีกนิดนึงอะคือช็อกเพราะว่าไข้สูงมากเข้า
อ่า อืม ใช่
ICU ด่วนเลย
อ๋อ
พอมีน้ำคั่งเลือดคั่งแล้ว
อืม
ก็รักษาไม่ทันอะไป
อืม
ออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บไม่เจ็บไม่ปวดคือแบบไม่รู้สึกอะไรจนแฟนถามว่า โกหกหรือเปล่า
คนไข้ที่เคยมีประสบการณ์เสี่ยงตายเกือบถึงชีวิตเลยในเรื่องของการเสริมหน้าอกมาพูดคุยกัน รายการเรียลรีวิววันนี้อยู่กับคุณเมย์ค่ะ
อยู่โคราชคราวนี้มันจะมีคลินิกหนึ่งที่แบบคนที่รู้จักอะค่ะเขาไปทำกันเยอะ
อือหือ
เราก็ดูรีวิวว่าเฮ้ยมันสวยแล้วแบบ ไม่แพงมากแล้วเราก็ไม่อยากมาทำแบบไกลอะเพราะว่าเวลาเดินทางกลับอะไรอย่างเงี้ยเราคิดง่ายๆไงก็เลยตัดสินใจทำเลยแล้วคลินิกเนี่ยพอตัดสินใจทำเขาก็จะนัดวันเลยไม่มีการ
อืม
อืม
ตรวจเลือดไม่มีการตรวจเช็คอะไรทั้งสิ้น
แล้วตอนนั้นดูเขาไปยังไงครับมีเพจดูในเพจเขาเหรอครับ
ดูในเพจค่ะส่องในเพจด้วยแต่ตอนเข้าไปคลินิกไม่ตรวจเลือดนี่ก็ใจเสียอยู่นะ
อ๋อ ก็ไม่ได้ search หาว่าหมอเป็นใครหรือว่าไม่ได้ดูว่ามีเคสหลุดมีเคสเสียหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ไม่เลยค่ะ ส่องแค่หน้าเพจดูรีวิวเฉยๆค่ะ
แล้วก็ขอรีวิวเขามาเขาก็ให้รีวิวมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เห็นว่ารีวิวเขาสวยดีเขาก็เลือกคนสวยๆมาให้
ก็ดู ใช่
แล้วเราอะไม่ได้ search ต่อว่า
เราไม่ได้ search ต่อว่า
เอ๊ะหน้ากี่คน
ใช่
ทำแล้วมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจนมาเจอตัวเองนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ทำยังไงตอนทำวันทำเป็นยังไงครับ
คราวเนี้ย วันทำครั้งแรกเลยออกมาแบบ เจ็บมาก
เจ็บมาก
นั่งรถกลับบ้านสะเทือนแบบนิดนึงน่ะคือแบบ เจ็บแบบเจ็บแบบเจ็บมากอ่ะคุณหมอเจ็บมากแล้วก็เนี่ยไปอยู่ประมาณน่าจะ7
อ๋อ
วันละค่ะที่เอาสายเดนออกตอนเอาออกอ่ะคลินิกเขาไม่ได้มีพยาบาลเอาออกไง
อ๋อ
คนที่เอาออกจะเป็นพี่คนนึงที่เป็นเซลล์ที่เราติดต่อ
อืม
ทำนมกับเขาเขาก็เอาออกให้คราวเนี้ยพอหลังจากเอาสายเดนออกกลับมาบ้านมานอนมันเหมือน
อ๋อ
หนาวสั่นไข้ขึ้น
หมอเขาไม่ได้ดูใช่ไหมครับอันนี้หมอตอนเอาออกไม่มีหมอดูเลย
ไม่ค่ะเป็นพี่เซลล์ธรรมดาค่ะ เราก็เอาออกกลับมาบ้านก็หนาวสั่นไข้ขึ้นคราวเนี้ยนอนอยู่คนเดียวกับจนค่ำแบบไม่ไหวแล้วอะซีดหมดไปถึงโรงพยาบาลไข้ขึ้นประมาณ40คือไข้สูงสุดตัวร้อน
อืม อืม
เข้า ICU ด่วนเลยพอเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะเราก็ทักไปหาคลินิกว่าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เข้าโรงพยาบาลนะเขาก็บายเบี่ยงตามภาษาแบบอาจจะดูแลตัวเองดีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ เออ
อืม
เรานอนที่โรงพยาบาลอะประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็ส่งใบเสร็จไปให้ดูว่าค่าใช้จ่ายมันขนาดเนี้ยช่วยอะไรเราได้บ้างเขาก็ไม่ได้ช่วยเขาก็คืนแค่ค่าทำนมให้แล้วก็เขาจะเอาซิลิโคนออกให้แล้วเขาก็ให้เราอะออกจากโรงพยาบาลแล้วเขาก็ไปรับเราที่โรงพยาบาลมาคลินิกที่กรุงเทพเพื่อจะมาให้ยา
อืม อืม
แก้อักเสบฆ่าเชื้อที่ฉีดเป็นที่ใช้ฉีดเอาอะค่ะ
อืม
มานอนนี่ประมาณ2-3 วันนะคะ เสร็จแล้ว2-3
อืม
วันพอกลับไปถึงโคราช
อืม
หลังจากให้ยาเสร็จ เลือดอะค่ะทะลักออกทางแผลราวนม
อ่าเดี๋ยวมันจะมีรูปให้ดู
เป็น
ว่า
นะคะ
อยู่
อา
ใช่
ก็คือเหมือนยังหายไม่ดีว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ไปถึงแบบเข้าห้องน้ำจะอาบน้ำอันนี้คือไปถึงเพิ่งไปถึงเลยนะเลือดทะลักออกมาแบบเฮ้ยแบบ
เหรอเขาไม่ถอดอะไรให้เขาไม่ได้ถอดซิลิโคนออกพัก
ยังไม่ถอดค่ะตอนนั้น
แล้วไม่ได้ใส่สายระบายเข้าไปใหม่
ไม่เลยค่ะก็มาส่งปกติฉีดยาฉีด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 แค่นั้น
อ้าว อ๋อ แค่ฉีดยาฉีดยาคิดว่ามันจะพอ
ใช่ ใช่คราวนี้พอเลือดออกเราก็เลยโทรบอกเขาเขาก็เลยให้เราไปนอนรอที่คลินิกไปเอาออกให้
อา พอมีน้ำคั่งเลือดคั่งแล้ว
อืม
ก็รักษาไม่ทันน่ะไป
อืม
มัวแต่ฉีดยาไม่เข้าไปล้างแผลไม่เข้าไปถอดซิลิโคนไม่ใส่สายระบายกลับคืนไปเนี่ยนะครับก็เป็นอย่างเงี้ยครับก็เลยอักเสบขึ้นมาถึงกับมีไข้เลยเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช
แล้ว
ไข้สูง40
่
สุดท้ายก็คือเป็นแบบตามภาพเลยที่
คือ ใช่
ค่ะ
วิดีโอเนาะเป็นนมเน่าที่มีน้ำเหลืองน้ำเลือดไหลออกมาเลย
คือเกือบตายเลยอะตอนครั้งแรกอะ
อืม
ถ้าไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกถ้าไปโรงพยาบาลช้าอีกนิดนึงอะคือช็อกช็อกเพราะว่า
เออ
อืม
ไข้สูงมาก
ใช่คือเรามีใบรับรองแพทย์เลยคือว่าแบบ
ใช่มีใบรับรองแพทย์
เออแบบติดเชื้อ
อืม
ติดเชื้อ
แล้วก็เออรุนแรงเลย
อักเสบจากการ
อ
อันนี้
ศัลยกรรม
ืม
พอมันเกิดปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นเราคลินิกเขารับผิดชอบอะไรเราบ้างนะคะ
ถ้าถามว่ารับผิดชอบไหมไม่ถือว่าเป็นความรับผิดชอบนะคะเพราะว่าเขาเอาซิลิโคนออกให้แล้วก็คืนเงินในส่วนค่าใช้จ่ายที่เราทำนมไปแต่ในส่วนค่าโรงพยาบาลค่าเสียเวลาค่าเสียขวัญ
อืม ความรู้สึกของเราอะไรอย่าง
ไม่ได้เลย
อาจจะแพงกว่าค่าทำนม
เงี้ยเนาะ
แพงกว่าค่ะค่าโรงพยาบาลหมดไปประมาณ120,000กว่าบาท
เกือบจะ
อืม
โอ้
แล้วค่าไปกับ ค่าเสียแบบเสียเวลาทำงานนี่ทั้งเมย์ทั้งแฟน
โอ
อืม
เสียข้วัญเสียจิตเสียใจนอนร้องไห้โอ้โหเสียพังมากพังพังสุด
คือเราก็แค่เห็นว่าทำราคาถูกมันคือไม่ได้ถูกเนาะแต่ราคากลางๆแต่ว่า 60,000อะเนาะทำตอนนั้นประมาณ60,000เมน
ๆใช่ ค่ะ
อืม
เทอร์ ซึ่งก็ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงเนาะดมยาสลบด้วยแต่เพียงแต่
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าเราอะไม่ได้เช็คหมอว่าเขามี
ไม่ได้เช็คหมอ
อืม
ปัญหาเปล่าเคสหลุดหรือเปล่าเคยทำมาแล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ยเนาะที่
ใช่
อืม
สำคัญอาจจะไม่ได้เช็คกับแพทยสภาด้วยซ้ำไปว่าเป็นหมอเฉพาะทางจริงหรือเปล่าด้วยนะครับอืม
ค่ะ ก็อันเนี้ย จะพอเราได้จบตรงปัญหาตรงนี้ไปแล้วเนาะว่าเราพ้นขีดอันตรายทำไมถึงยังแบบเอออยากที่จะแก้ไขหรืออยากที่จะเสริมใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ตอนแรกจะไม่เสริมนะ คือกลัว
อืม
แต่แบบพอก้มเห็นนมตัวเองแล้วแบบ โอ๊ย <laughs> ก็เลยแบบ เอาวะ ก็เลยไปเปิด Google เลย
อืม
ครับ
ศัลยแพทย์เกี่ยวกับเสริมหน้าอกที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็จะขึ้นมาเลย
อืม
5 คลินิก
อืม
ก็จะมี Dreamclinicth คุณหมอสมยศก็จะส่องทุกๆคลินิก
อืม
ซึ่งอีก4คลินิกอะราคามันสูงสูงมาก สูงมากแล้วเราไปส่องหน้าเฟซความใส่ใจรายละเอียดของ
อืม
ศัลยแพทย์ของคุณหมออะ
อืม
คือเขายังเราส่งเรายังไม่เท่าคุณหมอทรงยศอะคุณหมอทรงยศคือแบบ
อ๋อถึงแม้ว่าอาจจะราคาที่ดูสูงกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่สูงสูงมากค่ะ
อืม
อืมคือเราต้องบอกว่าเหมือนคุณเมย์ก็คือดูทั้ง คุณหมอด้วยดูทั้งการบริการด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีทักไปถามหรือมีคุยอะไรนานไหมกว่าที่จะตัดสินใจเข้ามาปรึกษา
อุ้ยนานค่ะเป็นถือเป็นเดือนได้
อืม
นานค่ะ
แล้วเราพักกันไปนานขนาดไหนหลังจากที่เราได้ถอดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่มาปรึกษาคุณหมออะขอคุณหมอแบบทำเลยได้ไหมคุณหมอคุณหมอบอกไม่ได้เธอต้องพักอย่างต่ำ3 เดือนเราต้องตรวจเลือดเมย์ตรวจเลือด3
อืม
รอบนะคะที่นี่
อื
คุณหมอเ
ม
อืม
พราะว่าตรวจ2 รอบแรกอะผลเลือดมันยังไม่โอเค
อืม
รอบ3โอเคถึงได้ทำคุณคือถ้าไม่ปลอดภัยคุณหมอทรงยศไม่รับเคสค่ะ
อืม
อืมคือเพราะอะไรครับคุณหมอเราถึงจะต้องแบบสแกนในเรื่องของเคสที่มันแก้เคสที่มันเคยมีปัญหามาเยอะอย่างเงี้ยต้องดูอะไรบ้าง
ก็ต้องดูเรื่องการติดเชื้อยังมีอยู่หรือเปล่านะครับก็ต้องเช็คเลือดอะเนาะการแข็งตัวของเลือดดีหรือเปล่าบางคนเลือดหยุดช้ากว่าคนปกตินิดหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมีต้องตรวจเลือดให้แบบให้มันละเอียดลงไปอะนะครับอืม
อืม ค่ะ อืม อืม ใช่เพราะว่าถือว่ามันเป็นเคสที่มันเคยมีความแบบผิดพลาดมาแล้วในเรื่องของการวัดทรงวัดอะไรอย่างเงี้ยการที่เขาถอดออกมามันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปอย่างงี้มีผลด้วยไหมคะ
ก็ต้องวัดใหม่อะวัดให้มันดีอะนะครับ
อืม
ตอนทำที่แรกเอาตรงๆเลยไหมคะคุยราคาเสร็จเลือกซิลิโคนนัดวัน
อา
อืม
ตรวจอย่างเดียวความดัน
อ
อ่า
ไม่มีการคุยว่า
า
ไปตรวจไม่มีการตรวจเลือดนะคะที่แรกไม่มีการตรวจเลือดไม่มีการ
อืม
คุยกับคุณหมอว่า นู่นนี่นั่นไม่มีการคุยแบบรายละเอียด
ซักประวัติอะไรสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยอา
อ๋อไม่ค่ะ
ก็อันนี้คุณหมอก็ต้องดู
ก็เราก็เลือกให้ใหม่ว่าอันนี้ขอเปลี่ยนเป็น
เช็คผล
Motiva เนาะเพราะว่า
เออ
ของเดิมที่ถอดออกมาแล้วก็เป็นพังผืดไปแล้ว
อืม
ข้างในก็แบบดูแล้วก็โพรงก็แข็งเป็นพังผืดหมอก็ขอรอเวลานิดหนึ่งให้ มันสมานดีก่อนเนาะแผลไม่เกิดพังผืดข้างในแล้วก็ดูการติดเชื้ออะไรไม่มีการเลือดแข็งตัวดีก็คือเช็คหมดชดจนละเอียด
เช็คทุกอย่าง
อืม
เลยว่ามันพร้อมเต็มที่ให้รอเวลาด้วยซ้ำไปนะครับอืม
ค่ะ อืมพอสุดท้ายแล้วคุณหมอแก้ไขเคสนี้ยังไงบ้างให้ออกมาสวยดังเดิมอันเนี้ยดูภาพรีวิวกันได้เลย
อา ก็เป็นซิลิโคน
อืม
Motiva นะครับใส่ขนาด
อือหือ
450 ซีซีครับอันนี้วัดตามความกว้างตัวเลยนะ
ค่ะ อืม
ต้นอาจจะเป็นเหนือกล้ามเนื้อน่าจะดีกว่าเพราะว่าดูเนื้อเดิมเนี่ยมีมากพอสมควรแล้วเดิมเนี่ยมีปัญหาเรื่องกระดูกนูนเป็นอกไก่เยอะเนี่ยนะครับ
อืม อืม
นี่แหละการที่ทำแบบ dual plane เนี่ยในคนที่อกไก่มากๆเนี่ยมีปัญหา
อืม
ติดเชื้อหรือนมเน่าได้เพราะว่าการหยุดเลือดอาจจะไม่ดีพองานนี้น่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดที่
อืม
ใช่
หมอประเมินวิธีการเสริมหน้าอกไม่ดีพอนะครับ
ค่ะ
เทคนิคใต้กล้ามเนื้อแบบ dual plane เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ
อืม
ถ้าคนที่แบบว่ากระดูกนูนเยอะๆหรืออกไก่เยอะๆเนี่ยมันอันตรายนะครับ
อืม
เพราะว่าหมอไม่มีประสบการณ์พอเนี่ย
อ่า
ก็อาจจะนมเน่าได้ขนาดนี้ร่วมกับการที่เขาไม่ได้ติดตามหลังทำใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับหมอเอาสายระบายออกก็ไม่มีหมอดู
ไม่ค่ะ
อืม
หมอไม่ได้มาเช็คก็เป็นผู้
เป็น พยาไม่พยาบาลก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ที่ฝากไปดูข้าง
เป็นเหมือนเซลล์
เป็นเซลล์
ล่าง
ใช่ค่ะ
เอาสายออกให้อ่ะ
เออเออ
ใช่
แล้วก็ไม่มาดูนี่แหละมันก็เลย ติดเชื้อขึ้นมา
เออ
อักเสบขึ้นมานมเน่าขึ้นมานะครับ
ค่ะคือต้องบอกว่าเนี่ยถ้าเราดูหน้าอกของพี่เมย์เนาะก่อนทำจากภาพด้านซ้ายคือไม่ใช่คนที่ไม่มีเลย
มีเนื้อเยอะด้วยนะครับ
เยอะ
อืม
เพียงแต่ว่ากระดูกหน้าอกอ่ะมีปัญหาแต่เราก็ไม่รู้เลยเนาะว่าเราเป็น
ใช่ไม่รู้เลยเพราะว่า
กระดูกอกไก่กระดูกนูนเพราะว่า
ครั้งแรกไม่มีการ
พอหมอไม่บอกด้วย
อะไรแบบนี้เลยใช่ค่ะ
อืมแล้ว
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพอเราเป็นคนที่มีเนื้อหน่อยอ่ะอ้วนนิดนึงอ่ะเป็นคนมีเนื้อพอกระดูกอกไก่หรือกระดูกนูนเนี่ยหมอหลายๆคนก็จะตรวจไม่ได้อ่ะว่า
ค่ะ
แล้วเราเองก็เราก็ไม่รู้ด้วยว่ากระดูกเราอ่ะมันนูนกว่าปกติยังไง
ใช่
อืม
แล้วการไปทำ dual plane ซึ่งหมอหลายๆคนก็โฆษณาเหลือเกินว่าดีที่สุดเทคนิคที่ใหม่ที่สุดดีที่สุด
ใช่ค่ะ
อืม
ทำแล้วธรรมชาติที่สุด ปลอดภัยที่สุดแต่จริงๆแล้ว
อืม
มันไม่ได้ดีกับทุกคนเขารู้ไม่จริงเนาะแล้วก็
อืม อืม
ทำมาแล้วก็ยืนยันว่ามันมีปัญหาได้นะครับในบางคนเนาะไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนนะครับ
อืม ค่ะแล้วในเรื่องของพอเราได้ทำการแก้ไขไปความแตกต่างในเรื่องของนอกจากอ่ะบริการแหละคุณหมอแหละการพักฟื้นการแบบทรงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไปขนาดไหน
เอาเปรียบเทียบเลยคือ ออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บไม่เจ็บไม่ปวดคือแบบไม่รู้สึกอะไรจนแฟนถามว่า โกหกหรือเปล่าคือแบบก็เดินไปโรงแรมได้เลยแค่เออยาสลบเฉยๆค่ะ
อืม อืมคือมีความมึนเล็กน้อยคือทุกอย่างก็คือใช้ชีวิตเหมือนในช่วงของการรักษาตัวแบบการผ่าตัดเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของทรงนิดนึงแล้วกันอันเนี้ยพอทำไปแล้วอันนี้ปัจจุบันกี่เดือนแล้วนะคะที่ผ่านมา
ใช่ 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 น่าจะทำสิงหาน่าจะ4ไหมคะ
อื
4เดือนเนาะเป็น
มก็คือ
Motiva ทรงกลมนะครับขนาด
ค่ะ
450 ซีซีครับ
เออ
ทรงกลมมันก็ไม่ได้ดูถ้าคนมีเนื้อเนี่ยทรงกลมก็ไม่ได้ดูว่าเป็นบล็อกหรือว่าเป็นนูนเป็นเนินอะไรมาก
เป็นบล็อก อืม ค่ะ
ถ้าคนมีเนื้อก็ แยกกันไม่ออกเลยด้วยซ้ำไปกับอันไหน ergonomic หรืออันไหนทรงกลมซึ่ง
อืม
จริงๆที่สำคัญคือวัดให้มันพอดีตัวจะดีกว่านะซึ่งหมอว่าวัดแล้วพอดีมากแล้วก็
อ่าฮะ
พอดี
ชิดกว่าเข่าด้วยแหละอันนี้
เออ
ทรงสวยมากทรงสวยมาก
ทรงสวยทรงสวยแล้วก็นิ่มด้วย
ใช่
อืมแล้วก็คือที่สำคัญงานแก้ก็คือคุณหมอก็อาจจะแนะนำเป็น Motiva เพื่อป้องกันการเกิดพังผืดให้ได้มากที่สุดเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปงานแก้แล้วมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับงานเสริมใหม่ที่แบบว่าอาจจะเลือกอะไรก็ได้ตามที่เราดูความเหมาะสมอะไรเงี้ยอย่างของคุณหมอก็พยายามป้องกันให้ได้มากที่สุด
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือนัดมาดูหลังทำอ่ะให้ชัวร์ว่า
อืม
ไม่มีปัญหาจริงๆนะจะได้ไม่แบบอักเสบเหมือนครั้งก่อนไง
ใช่
อืม
ซึ่งก็ดูเนาะระหว่างทำก็นัดมาเรื่อยๆ1 สัปดาห์ 2สัปดาห์นัดมา
นัดถี่มาก
อ๋อ
ใส่ใจมาก
เรื่อยๆ
อืมแล้วเรื่องแผลเห็นบอกว่าเรื่องแผลแตกต่างมาก
แตกต่างมากตอนทำครั้งแรกแผลใหญ่แล้วก็แบบเหมือนเขาเย็บแบบ คือเป็นรอยแผลเป็นคราวนี้คุณหมอมาทำใหม่ใช่ไหมคะ
อืม
แผลแบบแผลเรียบมากอยากให้เห็นแทบไม่เห็นแผลอะ
อืม อืม
คือจริงๆมันอยู่ที่เทคนิคการผ่าตัดกับเทคนิคการเย็บแผลนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เทคนิคผ่าตัดที่เป็นแบบส่องกล้องอะนะครับแผลเล็กเนี่ยมันก็จะทำให้แผลมันไม่ช้ำเหมือนกับการที่ไปใช้เทคนิคเดิมๆอะเทคนิคเดิมเขาแบบว่าทั้งดึงทั้งยัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าส่องกล้องเนี่ยแผลมันก็เล็กมันก็ไม่ช้ำก็เย็บแผลแล้วก็จะกลายเป็นแผลเล็กแล้วก็สนิทเรียบแล้วก็แผลก็อยู่ตรงขอบด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ขอบตรง
อืม
ขอบเลย
ขอบล่างพอดีเลยครับ
มองไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นเลยเนาะ
อืมแต่ซึ่งแบบถ้าดูหน้าอกของคุณเมย์เนาะก็คือแบบเป็นคนที่พอมีเนื้อพอทำไปมันมีความคล้อยมันก็พับ เนาะมองไม่
ดูเหมือนของ
ทรง
เห็น
จริงเลยเนาะอื
สวยทรงสวยมาก
อืม
ม
โอเคแล้วอย่างเงี้ยพอเราได้แบบรู้แล้วว่าถ้าจริงๆเราศึกษาดีๆดูข้อมูลดีๆอ่ะก็จะไม่มีปัญหาตั้งแต่แรก
ใช่ เราก็จะเรายอมจ่ายแบบก็ถือว่าไม่แพงมากนะของคุณหมอถ้าเทียบกับฝีมือนี่ถือว่าถูกเลยนะ
รู้สึกเสียดายไหม อืม
เรายอมแบบมาไกลๆหมอดีๆดีกว่าแบบคิดง่ายๆแบบอุ้ยใกล้ๆบ้านราคาไม่แพงตามรีวิวธรรมดา
เออ
คิดผิดแบบนั้นคิดผิดค่ะเราต้อง ส่องรีวิวดีมากๆนะคะกับการศัลยกรรม
อืม อืมถ้าไม่ชัวร์ก็ต้องเอาชื่อแพทย์มาให้ได้
อืม
ใช่ค่ะ
อืมง่ายสุดคือการเอาชื่อแพทย์ไปเนาะ
อืม
ค่ะ
ไป search ไปดูข้อมูลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพอมัน
อืม
happy แล้วแล้วคนที่บ้านหรือว่า feedback เป็นยังไงบ้าง
ใครใครเห็นนมก็คำเดียวเลยค่ะนมสวยมาก
อืม
เพราะว่าทรงมันสวยอะทรงสวยทรงสวยมากค่ะ
แล้วเราแบบบอกเพื่อนไหมว่าแบบเออเธอแบบต้องดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ให้เกิดปัญหาแบบฉันอะไรอย่างเงี้ย
บอก บอกค่ะบอกหมดเธออย่าคิดง่ายๆนะคะศัลยกรรมมาไกลหน่อยแบบอาจจะแบบ ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอีกหน่อยนึงแต่มันจบไงมันจบมันจบค่ะ
อืม เพราะว่าอย่างที่บอก
คุ้มค่ากับการที่จะเดินทางมาใช่ไหมอืม
คุ้มมากค่ะคุ้มมาก
เพราะว่าก็ไม่อยู่กรุงเทพนานไหมอันเนี้ย
ก็หมอจะนัด3 วันแรกใช่ไหมก็มานอนแค่น่าจะนอนแค่2
อ่า
วันแล้วคุณหมอก็นัด มาดู
อ๋อพอถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยการแก้ไขมันจะยาก
ก็ยืนยันว่ายาก
อืม
เสียใจเสียตังค์เสียเวลา
อืม
ใช่
<chuckles> แล้ว
อืม
ค่าแก้ค่านอนโรงพยาบาลค่า
เสีย
อืม
แก้ไขนะแพงกว่าทำ
แพง
2-3 เท่า
ค่านอนโรงพยาบาล120,000แพงกว่าทำนมอีกนะคะ
อืมนะคะคุณหมอฝากส่งท้ายแล้วกันค่ะว่าถ้าอยากจะทำหน้าอกให้มันไม่พลาดเนี่ยจะศึกษาอะไรบ้างดูยังไงบ้างง่ายๆสั้น
อืม อืมยังไงก็ปลอดภัยก็คือเช็คชื่อแพทย์เนาะเช็คชื่อคลินิกให้ดีนะคืออย่าดูแค่ว่ามีคนทำเยอะเนอะดูแค่รีวิวด้านดีก็ไปหาเคสหลุดรีวิวด้านเสีย search ให้รอบด้านนะครับว่ามีเคสหลุดเคสเสียอะไรยังไงบ้างนะครับ
ๆอืม
แล้วก็ เช็คกับเว็บแพทยสภา
ค่ะ
อันเนี้ยแพทยสภาไม่หลอกแต่ว่าหลายๆคลินิกก็จะหลอกว่าอ๋อหมอเราเก่งระดับเฉพาะทางอะไรทุกคนก็จะเขียนอย่างนั้น
อืม
ใช่
แต่จริงหรือเปล่าเช็คที่เว็บไซต์แพทยสภานะครับ
โอเคขอบคุณคุณหมอทรงยศแล้วก็พี่เมย์มากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ